Nine entertain.
สวัสดีครับคุณผู้ชมค่ำๆแบบนี้นะครับแน่นอนว่าได้เวลาอัปเดตทุกเรื่องราวในแวดวงบันเทิงกันกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์ ครับวันนี้อยู่กับผมกีเดียนกิรติ สดๆร้อนๆเลยนะครับกับการพิจารณามอบลิขสิทธิ์การทำภาพยนตร์เรื่องเกี่ยวกับทีม สิบสาม หมูป่าติดถ้ำหลวงให้กับบริษัท SK Global นะครับซึ่งบริษัทนี้เนี่ยก็เป็นบริษัทที่รับทำภาพยนตร์ให้กับค่าย Netflix นั่นเองนอกจากนั้นก็มีเรื่องของป๊อบปองกูลครับหลังจากที่ออกมายอมรับเรื่องรักซ้อนซ่อนโลกสองใบไว้นานถึงสิบปีก็ทำเอาสภาพจิตใจบอบช้ำจนล่าสุดเห็นว่าเตรียมเข้าพบจิตแพทย์แล้วครับ
ถึงขั้นต้องเลิกซ้อมเลยเมื่อกี้ เลิกซ้อมมอไซค์วินลงมาข้างล่าง
อ๋อ
แล้วไป
เฮ้ยพี่ พี่ ไอ้เด็กมันมีของ เด็กมันเอาอ่ะ
เรื่องราวรักซ้อนกับโลกสองใบของนักร้องหุ่นหมีป๊อบปองกูลถูกหยิบยกขึ้นมาแซวหยิกแกมหยอกผ่านฝีปากเพื่อนซีบนเวทีแถลงข่าวคอนเสิร์ตสี่แยกปากหวานตอน สองห้าหกสอง สี่แยกคลองเมืองทำเอาหนุ่มป๊อปไปไม่เป็นอยู่หลายช็อตก่อนจะเปิดใจพร้อมกับเพื่อนๆทั้งสามคนและผู้จัดคอนเสิร์ตชอสายทิพย์ว่าตอนนี้สภาพจิตใจยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงขั้นต้องปรึกษาจิตแพทย์เพื่อเตรียมการรักษาให้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติเหมือนเดิมค่ะ
ก็ยังไม่ได้โอเคมากครับคือคือผมก็ยังเอ่อ เขาเรียกอะไรมันยังมี มีแผลอยู่แต่ว่าเวลาอยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรมันมันก็จะมีความ มีความสนุกสนานมีความสุขสนุกใช่แต่ว่ามันก็มีจังหวะดาวของมันซึ่งเอาจริงๆผมก็ต้องแบบ ตอนนี้ก็จะมีนัดอ่ามีนัดกับหมออยู่เหมือนกันครับ ว่าแบบมันมันมันจำเป็นต้องแบบต้องฟื้นฟูในในลักษณะที่มันลึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าสัมภาษณ์อย่างเงี้ยผมก็ไม่ต้องเปิดมันมากแต่ว่าพอร้องเพลงมันพอเปิดไปแล้วมัน มันปิดไม่ได้บางทีเราก็จะดาวกับการแบบเล่นโชว์หรือร้องเพลงหมายถึงในช่วงนี้นะ เราเราเลยจำเป็นที่ต้องแบบเราคิดว่าเราจำเป็นต้องหาแบบจิตแพทย์
ย้ำชัดว่าถึงจะเลือกงานมาเป็นอันดับหนึ่งแต่เรื่องของการเรียนก็ไม่ทิ้งนะจ๊ะสำหรับหนุ่มหล่อมากความสามารถเจมส์ธีรดนย์ที่ปีที่แล้วรับงานหนักทั้งภาพยนตร์ซีรีส์แถมยังทำซิงเกิลจนต้อง drop เรียนไปนานถึงครึ่งปีล่าสุดเจ้าตัวก็ comeback กลับมาลงเรียนอีกครั้งในชั้นปีที่สี่คณะวารสารศาสตร์ภาคอินเตอร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วล่ะค่ะ
สำหรับผมอะผม ให้ priority กับงานก่อน เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นช่วงที่มัน มันไม่ได้มันไม่ได้มาเมื่อไหร่ก็ได้ มันไม่ใช่ว่าแบบอุ๊ยเดี๋ยวหนังเรื่องนี้หยุดไว้ก่อนได้ไหมพี่เดี๋ยวปีหน้าค่อยมาเล่นขอเรียนก่อนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เราเลยรู้สึกว่าเราอยากทุ่มเทให้กับงานมากกว่าเพราะเพราะรู้สึกว่ามันมันก็เป็นการเรียนของเราในหนึ่งอย่าง ปีสี่ครับ ปีหน้าปีห้า อาจจะหกปีเหมือนหมอพูดเล่นครับเขาให้เรียนตั้งตั้งแปดปีฮะก็เลยไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ สี่ปีมันครึ่งหนึ่งโควต้าเองฮะเราไม่ ไม่รีบได้เยอะ <laughs> สบาย
อยู่ในวงการบันเทิงมานานเกือบจะ สามสิบ ปี เจอปัญหาเรื่อง location ในการถ่ายทำที่ไม่ได้ดั่งใจมาก็เยอะ นักแสดงคุณแม่ลูกหนึ่งธัญญ่าธัญเรศเลยไม่ขอทน ควงคุณสามีเป๊กสัญชัยทุ่มงบกว่า หกร้อย ล้านบาท เนรมิตเนื้อที่ย่านปทุมธานีกว่า ห้าร้อยยี่สิบเก้า ไร่ เป็นสตูดิโอครบวงจร รองรับงานบันเทิงทุกอย่าง ไม่ว่าจะถ่ายละครถ่ายโฆษณา หรือแม้กระทั่งจัดงานแต่งงาน ซึ่งทั้งคู่เผยว่ากว่าจะเป็นรูปเป็นร่างให้เห็นได้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะสั่งแก้แล้วแก้อีกจนงบบานปลาย เล่นเอาเสี่ยเป๊กถึงขั้นกุมขมับอยู่เหมือนกันค่ะ
บางทีช้าบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีแบบ
มันไม่ตรงตามเวลาที่เรากำหนด
สร้างออกมาแล้วต้อง ต้องต้องแก้แก้บางทีแบบเรานึกว่ามันจะใหญ่พอจริงๆมันเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการทุบขยายเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยบานเยอะจริงๆค่ะเพราะว่าจริงๆเราสร้างบ้านหลังเดียวอ่ะมันก็บานไม่รู้เท่าไหร่แล้วอะค่ะอันนี้บ้านตั้งสี่หลังแล้วก็เดี๋ยวอนาคตก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คณะกรรมการสื่อสร้างสรรค์แถลงผลการคัดเลือกบริษัทที่ได้ลิขสิทธิ์ในการสร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องราวของ สิบสาม ชีวิตนักฟุตบอลทีมหมูป่าติดถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย โดยบริษัท SK Global สัญชาติอเมริกัน ซึ่งเป็นทีมสร้างหนังให้กับ Netflix ได้ลิขสิทธิ์เรื่องราวของ สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวงแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งการตัดสินใจนี้นะคะเป็นการคัดเลือกและตัดสินใจของผู้ปกครองและน้องๆ สิบสาม หมูป่าโดยตรงขั้นตอนหลังจากนี้จะเข้าสู่การลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่างบริษัท สิบสาม ถ้ำหลวงจำกัด นิติบุคคลผู้ดูแลผลประโยชน์ของทั้ง สิบสาม ชีวิต กับบริษัท SK Global ภายในเดือนมีนาคมนี้ พร้อมวางเงินค้ำประกัน ก่อนเข้าสู่ขั้นตอนเซ็นสัญญาและจัดสร้างภาพยนตร์ต่อไป โดยจะมีการทำเป็นซีรีส์ใน Netflix ที่มีผู้ชมจากทั่วโลกหลายล้านคน
รู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมเขาถึงไม่รีบออกไป
และเป็นครั้งแรกที่ Netflix อนุญาตให้สื่อดิจิทัลของไทยนำซีรีส์ดังกล่าวมาฉายได้ด้วย แต่รายละเอียดต้องมีการหารืออีกครั้งค่ะสำหรับหลักเกณฑ์การคัดเลือกคณะกรรมการสื่อสร้างสรรค์ให้สิทธิผู้ปกครองและ สิบสาม ชีวิตตัดสินใจทั้งหมด แต่ขอให้สอดแทรกภาพลักษณ์ที่ดีและเป็นประโยชน์กับประเทศไทย ทั้งการระดมความช่วยเหลือนอกถ้ำเรื่องราวของจิตอาสา ซึ่งทางบริษัท SK Global รับปากที่จะสอดแทรกเรื่องราวเหล่านี้เข้าไป จึงเป็นอีกเหตุผลที่เลือกบริษัทนี้ ส่วนค่าตอบแทนทั้ง สิบสาม ชีวิตจะได้รับคาดว่าไม่ต่ำกว่าคนละ สองถึงสาม ล้านบาทค่ะ
แน่นอนครับคุณผู้ชมช่วงที่ สอง ของ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์ เราจะได้เจอกับชีคนนี้หนูเผือก ฮัลโหลฮัลโหลหนูเผือกของเราวันนี้นะฮะก็จะมาพูดถึงเรื่องราวความรักที่ชีบอกว่าชีเหม็นอีกแล้ว แต่คราวนี้เนี่ยจะเป็นคู่ของใครตามไปดูเลยในปูเสือรอเผือกครับ
เผือกร้อนๆมาเลยจ้า ปูเสือราเผือกกันยัง ไอ ปูเสือราเผือกวันนี้หนูเผือกและเพลียจิตอยากจะอาเจียนเพราะเอียนกับความหวานของเหล่าซุปตาซะจริงๆแหมก็คนรวยสวยโสดสิ่งอย่างหนูเผือกว่างอะเนาะก็เลยได้นอนนอนนั่งนั่งถูถูไทยไทยไอจีแล้วก็ไปเจอภาพสวีทหวานของคู่สามีภรรยาบี้กุ๊บกิ๊บที่เหินฟ้าไปฉลองครบรอบสามปีที่แต่งงานกันที่รีสอร์ทสุดหรูที่จังหวัดภูเก็ตงานเนี้ยเดี๋ยวโอบเดี๋ยวกอดเดี๋ยวจูบในสระว่ายน้ำ ชนิดไม่สนใจลูกน้อยอย่างเจ๊เปาบางพลีเลยแฟนๆก็เลยมาร่วมลุ้นชนิดตัวโก่งราวกับหวยจะออกว่า กลับมาจากทริปเนี้ยเจ๊เปาน่าจะมีน้องกับเขาแล้วแน่ๆเลยอะพอเลื่อนลงมาอีกนิดหนึ่งก็ต้องกรี๊ดดังมา เพราะอิจฉาหนักกับความหวานฉลองครบรอบ สิบ ปีที่รักกันของคุณแม่หุ่นเสียเนยโชติกา ที่คุณสามีทำเซอร์ไพรส์หอบดอกไม้ช่อโต พร้อมลงมือทำสเต็กเนื้อของโปรดมามอบให้ แถมยังจูจูบโชว์ออกสื่อ คนโสดตายสงบศพสีชมพูสิเจ้างานเนี้ย เฮ้ยหนูพอเห็นแล้วจิตใจมันก็ห่อเหี่ยวเหมือนเกี๊ยวทอดตามตลาดนัดเลยอะ